สวัสดีค่ะ หวานมาแล้วค่ะ หวังว่าทุกท่านคงจะสบายกันดีทุกคนนะคะ episode นี้หวานมาต่อนะคะ ชุดพ่อแม่พี่น้องของสวี่เฟิงเหนียนค่ะ ในส่วนแรกนะคะที่หวานได้ลงวิดีโอไปแล้วก็คือท่านพ่อนะคะฉุยเซียว ท่านแม่อู่ซู แล้วก็พี่สาวคนโตนะคะฉุยจือหู พี่สาวคนรองฉุยเหวยซ่งค่ะ ก็มาต่อนะคะกับน้องชายคนเล็กค่ะ ของฉุยเฟิงเหนียนก็คือฉุยหลงเซียงนะคะ หรือว่าชื่อเล่นที่ คนสนิทเรียกของเขาก็คือหวงหมั่นเอ๋อค่ะ เพราะฉะนั้นฉุยหลงเซียงกับหวงหมั่นเอ๋อเป็นคนคนเดียวกันนะคะ มีสองชื่อที่เราได้ยินในละครค่ะ เกิดมาพร้อมกับกระดูกนะคะ พิเศษที่มีพลังมหาศาล ฉุยหลงเซียงเนี่ยก็เกิดในอาณาจักรวัชระปานีโพธิญาณนะคะ พจนานุกรมหัวเว่ยก็จะบอกแอดวานว่ามันแปลว่าดินแดนวานนอนค่ะ เกิดมานะคะ เขาไม่เคยร้องไห้ แล้วก็อายุหกขวบก็ถึงจะพูดได้ค่ะ ช้านิดหนึ่งนะคะ ชุยหลงเซียงเนี่ยหรือว่าหวงหมั่นเอ๋อมีพรสวรรค์ที่แปลกประหลาด อาจารย์ของเขาก็คือเจ้าซืออี้จากนิกายเทียนซื่อค่ะ แห่งหุบเขาหลงหูซานนั่นเองนะคะ ต้นกำเนิดพลังมังกรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุทธภพ ฉุยหลงเซียงเนี่ยรักฉุยเฟิงเหนียนพี่ชายมากๆเลยค่ะ หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความกล้าหาญนะคะ วิชาเอกนะคะก็คือปราณหยินหยาง เข้าขั้นลับสุดยอดไร้เทียมทานนะคะ ซึ่งเทพกระบี่หลี่ฉุนกังก็บอกกับทุกคนว่าฉุยหลงเซียงอ่ะก็คือว่าที่หวังเซียนจือคนต่อไปค่ะ อาจารย์ของฉุยหลงเซียงนะคะ ได้บอกกับเขาว่าหากเขาเนี่ยสามารถเอาชนะพยัคฆ์ดำได้นะคะ ก็สามารถลงจากเขาหลงหูไปได้ด้วยความอยากลงมาอยู่กับฉีเฟิงเหนียนนะคะ ฉุยหลงเซียงจึงแอบไปต่อสู้กับพยัคฆ์ดำอย่างลับๆค่ะ พยัคฆ์ดำก็จะเป็นแบบเสือนะคะ แล้วก็ในที่สุดเนี่ยก็ขี่พยัคฆ์ดำลงมาจากเขาหลงหูซานได้ ซึ่งพยัคฆ์ดำก็อย่างที่แอดหวานบอกว่ามันคือเสือเสือดำนะคะ นี้ด้วยความพิเศษในการฝึกพลังหยินหยางเนี่ยก็ทำให้ฉุยหลงเซียงเมื่อพบกับฉุยเหวยซ่งพี่สาวคนรองของเขานะคะ จึงทำให้เขารู้ว่านางไม่ใช่พี่น้องสายเลือดเดียวกันค่ะ โดยที่พี่น้องคนอื่นๆนะคะ แม้แต่ฉุยเฟิงเหนียนเองก็ไม่รู้นะคะ อนาคตสดใสค่ะสำหรับ ฉุยหลงเซียงนะคะ เพราะว่าต่อไปเดี๋ยวเขาจะเป็นแม่ทัพใหญ่นะคะ บัญชาการกองทัพดราก้อนอีเลฟเว่นนะคะ หรือว่าช้างมังกรที่เกรียงไกรนั่นเองค่ะ ก็สำหรับนะคะฉุยหลงเซียงเนี่ยรับบทนี้โดยนักแสดงนะคะ ก็ไม่น่าใหม่นะ เพราะน้องเขาแสดงมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ แต่เป็นเหมือนดาวรุ่งอีกดวงหนึ่งของวงการบันเทิงจีนนะคะ ชื่อว่าหลงจื่อซานนั่นเองค่ะ เป็นดาราเด็กที่มีอนาคตสดใสนะคะ รูปร่างหน้าตาดี หน่วยก้านดี หุ่นดี แล้วก็ยิ้มน่ารักมากค่ะเดี๋ยวหวานขอนอกเรื่องนิดนึงนะคะ เสริมเรื่องของนิกายในนิยายต้นฉบับนิดหน่อยค่ะ คือในเรื่องนะคะ จะมีอยู่สามนิกายหลัก โดยที่ผู้แต่งนิยายเนี่ยจะให้มีลัทธิเต๋าอยู่ถึงสองนิกาย ก็คือลัทธิเต๋านะคะ คือเขาบูตึง แล้วก็เขาพยัคฆ์มังกรก็คือหลงหูซานนี่แหละค่ะ เป็นสองนิกายของลัทธิเต๋านะคะ ส่วนอีกนิกายหนึ่งคือโพธิสัตว์ค่ะ ก็ออกประมาณพุทธๆแนวออกมันๆนะคะ ซึ่งทั้งสามนิกายนี้จะเน้นฝึกจิตตนเอง หากบรรลุขอบเขตแล้วนะคะ อย่างหยินกับหยางที่ฉุยหลงเซียงฝึกเนี่ย วิชายุทธอ่ะก็จะเพิ่มขึ้นค่ะ เพิ่มเพิ่มพูนขึ้นมาเองนะคะ คือสามารถเพิ่มระดับวรยุทธ์ได้นี้ที่นี้นะคะ นิกายของลัทธิเต๋าทั้งสองนิกายนั้นก็มีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดค่ะ ก็คือเขาบูตึงนะคะ กับทางเขาพยัคฆ์มังกรหรือว่าหลงหูซานเนี่ยนะคะ แต่ว่าทางบูตึงอ่ะเป็นฝ่ายที่ไม่คิดอะไรมากค่ะ แต่ทางนิกายพยัคฆ์มังกรนะคะ หรือว่าหลงหูซานเนี่ยต้องการที่จะเป็นพี่ใหญ่นะคะ เป็นบิ๊กบึ้มค่ะ ต้องการอยู่เหนือกว่าบูตึงตลอดเวลา นี้บนเขาหลงหูซานนั้นนะคะ ก็มีตระกูลเจ้าอยู่สองคนนะคะ ที่นั่นนะคะ คนหนึ่งก็คืออาจารย์ของฉีหลงเซียง ชื่อว่าเจ้าซืออี้นะคะ นักพรตที่มารับฉีหลงเซียงไปจากบูตึงนั่นแหละค่ะ คนนั้นนะคะ คนนี้ใจดีค่ะ ส่วนอีกคนหนึ่งนะคะ ก็คือเจ้าหวงเฉาค่ะ คนนี้เราจะได้ยินชื่อกันมาบ้างแล้วนะคะ มีคนเอ่ยถึงแล้วสำหรับเจ้าหวงเฉาค่ะ คนนี้เป็นบรรพบุรุษของราชวงศ์หลี่หยางเลยนะคะ แต่ว่าเขาทิ้งบัลลังก์ไปค่ะ แล้วก็ทิ้งสาวงาม แล้วก็ทิ้งเจียงซานไปเพื่อบำเพ็ญเพียรที่ภูเขาหงเอ่อหลงหูซาน เมื่อบรรลุเซียนแล้วเขาก็ไม่ยอมขึ้นสวรรค์ค่ะ เขามีเหตุผลนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่า คนเนี้ย เจ้าหวงเฉาเนี่ยต้องการที่จะคุ้มครองตระกูลเจ้าค่ะ ก็คือคุ้มครองราชวงศ์หลี่หยางให้เป็นใหญ่นะคะ คือให้นั่งบัลลังก์ อยู่จะให้อยู่ตลอดกาลเอาง่ายๆ ถ้าเป็นมุมมองของคนอ่านนิยายนะคะ คนนี้ก็จะต้องออกแนวโกงๆค่ะ เพราะเขาอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับพระเอกใช่ไหมคะ คือไม่ชอบฉีเซียว แล้วก็ไม่ชอบฉีเฟิงเหนียนแห่งเป่ยเหลียง แต่ถ้าพวกเรามองด้วยใจเป็นกลางนะคะ ปกติแล้วพวกเราก็จะแบบเห็นว่าเออมันก็ปกติป่ะ เขาก็อยากให้ราชวงศ์ของเขานะคะ แซ่ของเขาแซ่เจ้าเนี่ยได้ครอบครองแคว้นต่อไปยาวนานนะคะ นี้เหตุผลที่เจ้าหวงเฉาเลี้ยงอสูรมังกรเอาไว้ที่หลงหูซานเนี่ยก็เพื่อเอาไว้คอยขับไล่วิญญาณของท่านแม่ของฉีเฟิงเหนียนค่ะ อูซูนั่นเองนะคะ คือเอาไว้เลี้ยงอสูรมังกรไว้คอยขับไล่วิญญาณ เพราะว่าอูซูก็บรรลุขึ้นสวรรค์ไปแล้วนั่นเอง แล้วถ้าลงมาก็คือมาช่วยแต่เป่ยเหลียงนะคะ เพราะฉะนั้นต้องคอยขับไล่ไปค่ะ ต่อมานะคะด้วยการกระทำแล้วก็ความคิดที่ไม่ดีอย่างนี้นะคะที่ไม่หวังดีต่อผู้อื่นแล้วก็ก่อให้เกิดภัยสงครามเช่นนี้ก็ทำให้เจ้าหวงเฉาเสื่อมค่ะเสื่อมจากสิ่งที่เคยตระหนักรู้สำลิดผลทางลัทธิเต๋าแล้วนะคะเขาเกิดความเสื่อมนะคะก็ทำให้บูตึงขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งในภายหลังได้อย่างสง่างามนั่นเองค่ะก็โชคดีที่ฉุยหลงเซียงได้เจ้าสื่ออี้นะคะคนดีเป็นอาจารย์ก็ถึงแม้จะเป็นตระกูลเจ้าเช่นกันแต่ว่าเจ้าซืออี้นะคะคือผู้ตระหนักรู้แห่งลัทธิเต๋าที่แท้จริงแล้วก็มีความจริงใจค่ะแล้วก็ปรารถนาดีให้กับศิษย์นั่นเองนะคะ นี้เมื่อฉุยหลงเซียงเนี่ยลงจากเขาหลงหูซานแล้วเนี่ย เจ้าซืออี้ค่ะก็ขึ้นสวรรค์ไปพร้อมกับลูกชายของเขานะคะลูกชายของเขาก็คือเจ้าตานเสียนั่นเองค่ะ เอาละค่ะกลับมาที่พี่น้องบุญธรรมนะคะอีกหกคนของฉีเฟิงเหนียนกันค่ะก็หวานผ่านอกเรื่องไปสวรรค์มาไกลเลยนะคะ <laughs> ไม่แต่ต้องอธิบายนิดนึงเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวพอพูดถึงสิ่งที่ฉีหลงเซียงเรียนรู้อ่ะเออทำไมมันเป็นพลังหยินหยางล่ะทำไมไม่ใช่แบบชื่อวิชายุทธอื่นๆนะคะก็คือต้องบอกถึงแก่นแท้ของของสำนักนะคะที่ฉีหลงเซียงอ่ะไปเรียนค่ะเอาละค่ะนี้บุตรบุญธรรมทั้งหกคนของฉีเซียวนะคะที่เป็นพี่น้องอ่าพี่น้องเรียกว่าพี่น้องตามกฎหมายของของฉีเฟิงเหนียนพระเอกของพวกเราเนี่ยก็จะเป็นบุตรชายบุญธรรมทั้งหกของอ๋องเป่ยเหลียงนั่นเองนะคะโดยที่เฉินจื่อเป้าก็คือคนโตค่ะท่านพ่อของเฉินจื่อเป้าพวกเราก็ได้รู้กันแล้วนะคะตรงตามละครค่ะก็คือใช้ชีวิตของตัวเองเพื่อปกป้องชีวิตของฉีเซียวนะคะซึ่งจริงแล้วพ่อของเฉินจื่อเป้าคือทายาทลำดับที่ถูกต้องที่จะได้ขึ้นครองเป่ยเหลียงค่ะแต่พอดีว่าตายแทนฉีเซียวนะคะเพราะนั้นฉีเซียวก็เลยได้ขึ้นครองเป่ยเหลียงนั่นเองนะคะทีนี้นี่ในภายหลังเนี่ยเฉินจื่อเป้ากบฏค่ะก็คือแยกตัวเองออกมาจากเป่ยเหลียงนะคะแล้วก็ไปตั้งตนเองเป็นอ๋องปกครองอ่าซูค่ะปกครองซีซูนะคะบุตรบุญธรรมคนรองก็คือหยวนจวดจงนะคะส่วนคนที่สามคือฉู่ลู่ซานค่ะ <laughs> อ้วนกลมนะคะพวกเราคุ้นเคยกับเขาเป็นอย่างดีแล้วคนที่สี่ก็คือเย่ซือเจิ้นคนที่ห้าก็คือเย่าเจี้ยนนะคะก็เป็นคน ที่เก่งทุกคนเก่งหมดเลยค่ะแล้วก็คนที่หกก็คือฉีตังกัวนะคะก็เอาเป็นว่ามารู้จักกันทีละคนเลยนะคะเริ่มที่เฉินจื่อเป้าค่ะก็ถือว่าเป็นพี่ชายคนโตนะคะในบรรดาของบุตรบุญธรรมของฉีเซียวนะคะชื่อจริงในนิยายต้นฉบับก็คือเซียวเหรินถูนะคะเป็นแม่ทัพหัวหน้าหน่วยเสือดาวค่ะก็ภาษาจีนก็ใช้ว่าหลิวอี้จือนะคะเสือดาวแบบ ความหมายของชื่อก็คือรู้บุญคุณนั่นเองค่ะ ของเป่ยเหลียงนะคะ เป็นลูกบุญธรรมของฉีเซียว แล้วก็ควบคุมกองทัพหลักจำนวน สามแสน นายของเป่ยเหลียง มีอำนาจเป็นรองนะคะ แค่ฉีเซียวคนเดียวเท่านั้นค่ะในเป่ยเหลียงนะคะ เป็นคนที่มีทักษะการต่อสู้แข็งแกร่งค่ะ คนนี้ถึงระดับอยู่ยงคงกระพันนะคะ สำหรับเฉินจื่อเป้า เย็นชาแล้วก็ดุร้ายค่ะ ไม่ล่าถอยให้ศัตรู ในนิยายต้นฉบับนะคะ เฉินจื่อเป้านำทัพขึ้นไปยังสวรรค์ด้วยนะ เพื่อต่อสู้กับหัวหน้าสี่นายพลที่มีชื่อเสียงในโลกอดีตในดินแดนอมตะนะคะ และเขาก็ชนะด้วยค่ะ ในละครก็ไม่น่าจะมีฉากนี้ให้พวกเราได้เห็นนะคะ นี่ก็เขาอะหลงรักฉีเหวยซ่งค่ะ พี่สาวคนรองของฉีเฟิงเหนียนนะคะ แต่ก็พลั้งมือทำนางได้รับบาดเจ็บสาหัสในศึกที่เฉินจื่อเป้าพยายามสกัดกั้นฉีเฟิงเหนียนนะคะแต่มันมีเหตุผลค่ะ เดี๋ยวแอดหวานบอกนะคะ เฉินจื่อเป้านะคะ แยกตัวจากเป่ยเหลียง แล้วก็ไปฟื้นฟูซีซูนะคะ เขตนั้น แล้วก็ตั้งตนเป็นอ๋อง ปกครองอยู่ที่ซีซูค่ะ เมื่อฉีเฟิงเหนียนไม่ขึ้นครองบัลลังก์แคว้นนะคะ เลือกที่จะไปอยู่อย่างสงบกับครอบครัวเนี่ย เฉินจื่อเป้าจึงขึ้นครองบัลลังก์แทนค่ะ ด้วยความที่เฉินจือเป้านะคะ เป็นคนที่คือเขาอะลักษณะภายนอกคือเขาจะดูแข็งนะคะ แล้วก็ไม่ยอมฉีเฟิงเหนียนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเขาเหมือนจะว่าดูถูกฉีเฟิงเหนียนว่าไม่เก่งนะคะ ก็ทำให้พอฉีเฟิงเหนียนขึ้นครองเป่ยเหลียงเนี่ยเฉินจือเป้าจึงแยกตัวออกไปค่ะ ซึ่งใครๆก็เรียกเขาว่าเป็นกบฏนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาก็แค่แยกตัวไปนะคะ เขามักจะพูดว่าเขาอะจะสังหารฉีเฟิงเหนียนค่ะ แต่ว่าแค่พูดนะคะ พวกเราจะได้อ่านในนิยายต้นฉบับเนี่ยบ่อยมากเลยที่แบบเออเหมือนเฉินจือเป้ามีความคิดที่ไม่ดีกับฉีเฟิงเหนียนนะคะ แต่ว่ามันเป็นเหมือนแค่การแสดงออกถ้าเราอ่านไปจนจบเรื่องนะคะ เพราะเขาไม่เคยจะลงมือสักทีค่ะ ไอ้ไอ้เขตซูนะคะ หรือว่าซีซูเนี่ยเป็นดินแดนเทือกเขาค่ะ ที่ตัดทางหนีของเป่ยเหลียงได้นะคะ หากเกิดอะไรขึ้นกับเป่ยเหลียงซึ่งสำหรับเป่ยเหลียงแล้วนะคะ ทิศตะวันตกของเป่ยเหลียงเนี่ยมีเฉินจื่อเป้าประกบอยู่ค่ะ ทิศใต้ก็มีหลี่หยางคอยรอบทำร้ายอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นหลี่หยางเนี่ย ราชวงศ์หลี่หยางพยายามจะเชื่อมไมตรีกับเฉินจื่อเป้ามากๆเลยนะคะ ต่อไปอ่ะ นี้เฉินจื่อเป้าในนิยายต้นฉบับมักจะพูดเสมอว่าเขาอ่ะจะยกทัพไปยึดใต้ล่านะคะ แล้วก็พูดหลายครั้งว่าเขาอ่ะจะลงมือกับฉีเฟิงเหนียนค่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่และแท้จริงของเฉินจื่อเป้าก็คือการล้างแค้นให้กับแม่บุญธรรมค่ะ หรือว่าแม่เลี้ยงนั่นเองนะคะ คือล้างแค้นให้กับพระชายาอู่ซู ซึ่งเป็นท่านแม่ของฉีเฟิงเหนียนนั่นเองค่ะ นี้ที่เขาทำร้ายฉีเหวยซ่งนะคะ ทั้งที่รักนางมากๆ ก็คือฉีเหวยซ่งก็คือเอ่อพี่สาวคนรองของฉีเฟิงเหนียนนะคะ ก็เพราะว่าต้องการที่จะให้นางอยู่บ้านค่ะ ต้องการให้นางไปอยู่ในวังของเป่ยเหลียงนะคะ เขาอะเฉินจือเป้าไม่อาจที่จะเห็นนางตายได้ค่ะ ในท่ามกลางสนามรบนะคะ เพราะคือ คือนางก็ก็คือดุดันนะคะ นางซ่ามากค่ะ ฉีเหวยซ่งคือจะต้องไปรบอะนางต้องไปรบเพราะนางถือว่านางเก่งนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีเดียวที่เฉินจือเป้าจะทำให้นางกลับไปอยู่ที่วังในเป่ยเหลียงได้คือนางต้องทำร้าย คือเขาต้องทำร้ายนางนั่นเองค่ะ ก็เลยทำให้ฉีเหวยซ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ขาทั้งสองข้างนะคะ จนเดินไม่ได้ต้องนั่งรถเข็นนะคะ ก็เลยต้องกลับไปอยู่ที่ เอ่อ ที่วังในเป่ยเหลียงค่ะ แล้วก็หากตอนตอนนั้นนะคะ หากฉีเฟิงเหนียนไม่สามารถต้านทาน คือในตอนที่มีศึก เอ่อ เป่ยเหลียงกับเป่ยหมางนะคะ ถ้าเกิดว่าฉีเฟิงเหนียนไม่สามารถต้านทานกองทัพของเป่ยหมางได้เนี่ย เฉินจือเป้าจะออกมานำทหารจากซีซูมาช่วยเป่ยเหลียงทำศึกแน่นอนค่ะ คือเขาอะไม่มีทางปล่อยให้ลูกนะคะ ลูกของพ่อบุญธรรมแล้วก็แม่บุญธรรมที่เขารักมากเนี่ยตายในสงครามได้นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ใช้แซ่ฉีก็ตามค่ะ นี้ในตอนที่มีข่าวลือนะคะว่าเฉินจือเป้าตายเดี๋ยวมันจะมีช่วงหนึ่งนะคะ ฉีเฟิงเหนียนก็ไม่เชื่อค่ะ เขาก็ออกไปตามหาเฉินจือเป้านะคะ เพราะว่าฉีเฟิงเหนียนน่ะก็รู้ว่าเฉินจือเป้าอ่ะคอยค่ะ คอยตามที่จะช่วยเหลือเขาอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ โอ้ยน้ำตาแตกค่ะ เวลาผู้ชายกับผู้ชายเขาพูดกันแบบ จริงใจนะคะ คือรู้ว่า เออเฉินจือเป้าอ่ะไม่ได้ที่จะมีเป้าหมายที่จะโจมตีหรือว่าทำร้ายตัวเองนะคะ ไม่ได้ทำร้ายฉีเฟิงเหนียน ก็คือฉีเฟิงเหนียนน่ะ คือในความคิดของเฉินจือเป้าก็คือฉีเฟิงเหนียนคนเดียวเนี่ยไม่อาจจะแบกรับภัยของเป่ยเหลียงได้นะคะ หลังจากที่ฉีเฟิงเหนียนขึ้น ขึ้นเป็นอ่องแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยเฉินจือเป้าก็จึงจึงแยกตัวไปครองซีซูค่ะ เพื่อเตรียมตัวโอบอุ้มเป่ยเหลียงให้ปลอดภัยอีกทางหนึ่งนั่นเองนะคะ ตัวละครตัวนี้ลึกซึ้งมากแล้วก็ลึกลับมากค่ะ แล้วก็คนอ่านนิยายนะคะ ก็จะจะรู้สึกว่า เอ้ย คนนี้มันดักดาร์กอะทำไมอยู่เหมือนเหมือน อยู่ต่อต้านฉีเฟิงเหนียนเลย แต่จริงแล้วไม่ใช่นะคะ คนนี้ก็คือ โอ้โห พระเอกค่ะ พระเอก ต่อมานะคะ บุตรบุญธรรมคนที่สองก็คือหยวนจวดจงนะคะ ก็คุมกองทัพหน่วยหมีขาวของเป่ยเหลียง ก็เป็นแม่ทัพที่แข็งแกร่งนะคะ ติดหนึ่งในสามของแคว้นหลี่หยางไปเลยค่ะ ก็คือแม่ทัพที่แข็งแกร่งของของหลี่หยางนะคะ มาจากเป่ยเหลียงซักก็หลายคนเลยค่ะ ทำให้ราชวงศ์หลี่หยางนะคะ ที่นั่งบัลลังก์อยู่ก็รู้สึกไม่ปลอดภัยค่ะนี่หยวนจวดจงนะคะ เป็นแม่ทัพที่ดุร้าย เอาจริงดุร้ายทุกคนเลยนะคะ แม่ทัพของฉีเซียวเนี่ย แล้วก็สามารถหยุดการบุกรุกของหวังเซียนจื่อนะคะ ที่ตอนนั้นหวังเซียนจื่อใช้ดาบจงหง อู่ปิดท้องฟ้าตอนรบอะค่ะ ก็แต่ว่าแม่ทัพหยวนจวดจงนะคะ ลูกชายคนนี้ของฉุยเซียวสามารถที่จะแบบเอ่อไม่ไม่ ไม่สามารถที่จะไอ้ดาบเพลงดาบของหวังเซียนจือไม่สามารถจะหยุดยั้งแม่ทัพหยวนจวดซ่งได้นะคะ นี้หยวนจู่ซ่งเนี่ยก็เป็นผู้บัญชาการกองทหารม้านะคะ ที่สามารถสั่งการกองทัพช้างมังกรที่ยิ่งใหญ่ได้อีกคนหนึ่งค่ะ คนนี้ซื่อสัตย์ต่อฉุยเสี่ยวมากนะคะต่อมาค่ะก็มาถึงบุตรบุญธรรมนะคะ คนที่สามนะคะ ของฉุยเซียวก็คือฉูลู่ซานค่ะ คนนี้พวกเราจะเอ็นดูเขานะคะ มีความจงรักภักดีต่อฉุยเซียวแล้วก็ฉุยเฟิงเหนียนมากค่ะ ก็ฉูลู่ซานเนี่ยเห็นฉุยเฟิงเหนียนเป็นน้องชายของเขาแท้ๆนะคะ รักมากค่ะ ฉายาของเอ่อฉูลู่ซานก็คือเจ้าลูกโลกนะคะ เจ้าลูกโลกกลมป่องค่ะ เพราะเขามีน้ำหนักถึงสามร้อยกว่าชั่งเลยนะคะแต่บรรดาเหล่านางสนมของเขาก็มีแต่สวยๆเอวบางร่างน้อยทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นที่อิจฉาของขุนนางแล้วก็คนอื่นๆมาก แล้วก็จะมีคนที่คอยถามเขาว่าเอ๊ะสตรีผอมบางเหล่านั้นน่ะปฏิบัติเจ้าอย่างไรนะคะ คือปฏิบัติฉูรูซานได้อย่างไร ก็คือประมาณว่าจะทนจะทนน้ำหนักของเขาได้เหรอ เพราะเขาหนักถึงสามร้อยกว่าชั่งนะคะ ในนิยายต้นฉบับ ส่วนนักแสดงที่แคสมารู้สึกจะตัวเล็กไปนิดแต่ยังไงก็หน้ากลมค่ะ <laughs> ก็คือ เอ่อ character นะคะ คือจะเป็นคนที่ดุดุร้ายค่ะ คนนี้นะคะ แล้วก็ มีนิสัยประหลาดก็คือเป็นข่าวลือนั่นเองนะคะ คือนิสัยประหลาดของฉูลู่ซานคือเป็นเจ้าอ้วนที่ใจร้ายแล้วก็โหดเหี้ยมค่ะ ชอบดื่ม เอ่อ <laughs> ดื่มนมสตรีนะคะ แล้วก็หากดื่มแล้วไม่อร่อยเนี่ยก็จะเอาหน้าอกของสตรีออกค่ะ ซึ่งอันเนี้ย มันเป็นข่าวลือนะคะ <laughs> ก็ทำให้สตรีต่างก็เจ็บปวดใจยิ่งนัก ก็คือคนทั่วทั่วเป่ยเหลียงก็จะลือแบบนี้ไปทั่วเลยนะคะ ชื่อเสียงไม่ดีค่ะ แต่แต่มันมีเหตุผลนะคะว่าทำไมมันต้องเป็นข่าวลือที่ชื่อเสียงไม่ดีค่ะ คือฉูลู่ซานเนี่ยเป็นคนที่เชี่ยวชาญทางด้านกวีนะคะ กวีนิพนธ์ พิณหมากล้อมภาพวาด และการจัดกระบวนทัพค่ะ ถึงแม้ว่ารูปร่างจะใหญ่โตนะคะ และที่สำคัญคือเขาจงรักภักดีต่อฉุยเซียวอย่างหาที่เปรียบมิได้ นี่ฉูลู่ซานค่ะเคยรับนะคะ รับ สิบเอ็ด ดาบแทนฉุยเซียวในสนามรบค่ะ โดยที่เขาก็แบกฉุยเซียวเอาไว้นะคะ แล้วเขาก็ไม่ตายด้วยค่ะ ยิ่งกว่าสีทนได้ก็ฉูลู่ซานนี่แหละนะคะ แต่ว่าบางทีอ่ะเขาก็จะน้อยใจค่ะที่ฉุยเซียวที่มักจะเห็นว่าเฉินจือเป้าเก่งกว่าเขานะคะ แต่ข้อดีก็คือเขาอ่ะเป็นคนลืมง่ายนั่นเองค่ะ ไม่ติดใจอะไรนานนะคะ ชูลู่ซานเนี่ยเป็นคนฉลาดค่ะ เขามักจะทำตัวโง่ๆนะคะ เวลาที่อยู่กับฉีเฟิงเหนียน เพราะว่าตำแหน่งของชูลู่ซานนั้นถือว่าอยู่ในระดับสูงในเป่ยเหลียงนะคะ เขาเป็นรองอยู่ไม่กี่คนเท่านั้นค่ะ แต่ว่าเขาอยู่เหนือคนแบบหลายแสนนะคะ คือนอกนั้นเนี่ย คือเขารองอยู่ไม่กี่คนก็มีรองเอ่อฉีเซียว รองเฉินจือเป้านะคะ แล้วก็ลองฉีเฟิงเหนียน แต่นอกนั้นคือเขาใหญ่กว่าหมดเลยค่ะ ทีนี้เพื่อที่จะไม่ให้พ่อบุญธรรมของเขาก็คือฉีเซียวกังวลว่าเขาจะไปก่อกบฏแย่งชิงอำนาจนะคะ ดังนั้นเขาจึงต้องทำให้ชื่อเสียงของตัวเองเสื่อมเสียค่ะ อันนี้ก็คือทำเพื่อให้ตนเองไม่เป็นไม่เป็นที่จับตาแล้วก็ไม่เป็นมือหนึ่ง ไม่เป็นตัวเต็งอะไรทั้งสิ้นนะคะ คือผ่อนคลายความระแวดระวังของพ่อบุญธรรมฉีเซียวนั่นเองดังนั้นฉูลู่ซานก็เลยแบบว่า create โอ้โห ข่าวลือที่เกี่ยวกับตัวเขาออกมาได้น่าเกลียดมากค่ะ <laughs> ก็คือแบบชอบแบบตัดตัดหน้าอกของผู้หญิงอะไรอย่างเนี้ยนะคะ <laughs> ดังนั้นฉูลู่ซานก็จึงไม่เคยคิดแล้วก็ไม่เคยกบฏเลยนะคะสำหรับคนคนนี้ ก็หลังจากที่ฉีเซียวสิ้นพระชนไปแล้วเนี่ยก็มีฉูลู่ซานนี่แหละนะคะที่ที่ได้ความโหดของฉีเซียวมาค่ะ ฉูลู่ซานมักจะนำทหารของเป่ยเหลียงนะคะไปตามกำจัดคนที่เขาคิดว่าจะเป็นอันตรายต่อฉีเฟิงเหนียนทั้งในยุทธภพแล้วก็ทั้งในเป่ยเหลียงเลยนะคะ ก็ทำให้ฉีเฟิงเหนียนมักจะโกรธฉูลู่ซานค่ะพี่ชายบุญธรรมของเขาคนนี้นะคะ ที่การกระทำแหมมันช่างไร้คุณธรรมเกินไปนะคะ แต่ว่า แต่ว่าฉูลู่ซานเนี่ยเขาก็ไม่ฟังค่ะ คือไม่ฟังฉีเฟิงเหนียนเรื่องนี้เรื่องเดียวเท่านั้นนะคะ คือเรื่องความปลอดภัยของฉีเฟิงเหนียน โดยเขาให้เหตุผลที่ฉีเฟิงเหนียนได้ยินก็ถึงกับอึ้งไปเลยค่ะ ก็เลยต้องปล่อยเลยตามเลยนะคะ ก็คือฉูลู่ซานเขาบอกว่าฉีเฟิงเหนียนน่ะมีหน้าที่เฝ้าสามมณฑลเนี้ยสถานที่อันเป็นดั่งประตูของแคว้นปกป้องประชาชนในพื้นที่ราบภาคกลาง ผู้ที่คิดร้ายเป็นอันตรายต่อท่านน่ะไม่ควรมีชีวิตอยู่ และท่านควรพูดจาดีๆกับพวกเขานะคะ คือพูดดีๆกับข้า เพราะทหารนะคะ เพราะข้าและเหล่าทหารเหล่านี้ทุ่มเทแรงกายแรงใจสุดกำลังให้ท่าน สุดท้ายเนี่ยถ้าไม่ได้รับคำพูดดีๆอ่ะจะเรียกว่าท่านน่ะมีเหตุผลได้อย่างไรนะคะ คือพูดในเสียงที่เป็นแบบพี่น้องแบบที่เราเห็นกันนะคะว่าฉูลู่ซานมักจะไม่ขึ้นเสียงกับฉีเฟิงเหนียนนะคะ คือเขามักจะพูดแบบอ่อนๆนะคะ ต่อมาค่ะบุตรบุญธรรมคนที่สี่ก็คือเย่ซือเจิ้นนะคะ พยายามใส่ร้ายฉีเฟิงเหนียนค่ะ แล้วก็บุตรบุญธรรมคนที่ห้าคือเย่าเจี้ยนหรือว่าเย่าเจิ้นนะคะ คนนี้ก็พยายามก่อกบฏนั่นเอง นี่ทั้งเย่ซือเจิ้นแล้วก็เย่าเจี้ยนนะคะ ก็ถูกฉีเซียววางยาพิษในเหล้าให้ดื่มตายนะคะ เดี้ยงไปทั้งคู่เลยค่ะ พ่อบุญธรรมฆ่าเองนะคะสำหรับลูก ลูกบุญธรรมเย่ซือเจิ้นแล้วก็เยาเจิ้นค่ะ ทีนี้คนที่หกนะคะ ฉีตังกัว ฉีตังกัวคุมกองทัพหน่วยหมาป่าของเป่ยเหลียงค่ะ เป็นแม่ทัพที่ดุร้ายนะคะ แอดหวานบอกแล้วว่าร้ายทุกคนดุร้ายโหดเหี้ยมทุกคนนะคะ แม่ทัพของฉีเซียวเนี่ย แล้วก็ฉีตังกัวนะคะ เป็นคนที่มีความองอาจค่ะ แล้วต้นกำเนิดมาจากคือเขามาจาก ชาติกำเนิดต่ำต้อยนะคะ มาจากลูกทหาร เป็นลูกทหารที่ยากจน แล้วก็ต่ำต้อยค่ะ ฉีเซียวก็รับมาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมตั้งแต่ว่าโอ้โหเล็กมากเลยนะคะ เกือบจะแรกเกิด แล้วก็ได้รับการยกย่องจากเฉินจือเป้าว่าเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวของเขาในบรรดาบุตรบุญธรรมของฉีเซียวทุกคนค่ะ ฉีตังกัวนะคะ มองฉีเฟิงเหนียนในแง่ดีค่ะ แล้วก็รับตำแหน่งเป็นรองแม่ทัพใหญ่ของทัพม้าเหล็กที่เกรียงไกรของเป่ยเหลียงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเสียชีวิตในสงครามในที่ราบกวนหวายค่ะ และนี่นะคะก็เป็นพี่น้องทั้งหมดของฉีเฟิงเหนียนค่ะ ที่ทุกคนล้วนมีส่วนช่วยนะคะ ให้ฉีเฟิงเหนียนเนี่ยขึ้นสู่ตำแหน่งอ๋องแห่งเป่ยเหลียงตามแผนการอันล้ำลึกของฉีเซียว แล้วก็ที่ปรึกษาระดับปรมาจารย์ของฉีเซียวค่ะ แล้วนอกจากที่หลังจากที่ส่ง ฉีเฟิงเหนียนขึ้นเป็นอ๋องแล้วนะคะ ก็ยังมีเฉินจือเป้าที่คอยแบบ อบอุ้ม อบอุ้มแล้วก็ support นะคะ เป่ยเหลียงอยู่อีกด้านหนึ่งนะคะ ที่ซีซูด้วยทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือครอบครัวแบบพ่อแม่พี่น้องของฉีเฟิงเหนียนทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวไว้ episode ต่อไปเราไปรู้จักตัวละครสำคัญอื่นๆในเรื่องบ้างค่ะ ก็มีเพื่อนในแฟนเพจนะคะ inbox มาถามว่าทำไมเทพกระบี่หลี่ฉุนกังถึงอยากรับเจียงหนีเป็นลูกศิษย์นะคะ ทำไมไม่รับชิงเหนียวล่ะเหตุผลก็คือว่าท่านหลี่ฉุนกังมีอดีตไงคะ ที่ที่หวานเคยเล่าไปหลายรอบแล้วนะคะ คือแม่นางเสื้อคลุมเขียวนะคะ ผู้หญิงอ่ะ คนที่เขารักเนี่ยไม่มีวิชายุทธค่ะ ทีนี้พอหลี่ฉุนกังเห็นว่าเจียงหนีนะคะ ก็เป็นผู้หญิงธรรมดาที่ไม่มีวิชายุทธ ก็เลยอยากจะรับเป็นลูกศิษย์ขึ้นมาทันทีนะคะ หลี่ฉุนกังคือเขามีปมอยู่ในใจนั่นเอง ปรมาจารย์ก็มักจะเสร็จนะคะ เพราะเรื่องผู้หญิงเนาะ เท่าที่สังเกตดู เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ